วัสดีครับ สวัสดีครับแป๊บนึงนะครับผมเปิดกล้องให้พอดีเพิ่งมาจากข้างนอกครับผมคันนี้เนาะครับ ครับผมเพราะว่าคันนี้จะเป็นรถเก็บงานใหม่ครับผมทำใหม่หมดเลยครับผม ผมเอาราคามันเป็นยังไงอะ segment ของเรื่องนะครับผมคันนี้ก็จะสูงกว่าเพราะว่าเขาเบิกหลายครับผมเก็บหลาย เนี่ยติดใหม่หมดเลยครับผมจะให้มันแน่นๆดีๆครับผม น็อตน็อตอันนี้ก็เบิกไม้เบิร์ดเลยครับผมเนี่ยกุญแจกุญเจอนี่เบิกไม้เบิร์ดเลยครับแฮนด์เฮิร์นนี่เฮ็ดไม้ปั๊มเพิ่มนี่เบิกไม้เบิร์ด ไม่กับเบิร์ดขั้นครับผมมีนี่แหละครับมีเครื่องโครงแล้วก็หน้าปัดเฉยๆครับที่เป็นมือที่เพิ่งคุยไว้นั่นแหละครับผมถ้าได้เดี๋ยวผมจะไปส่งให้เพราะว่าตัดก้อนอันนี้แหละครับมันจะคำเพราะว่าตัวที่ไปครับนี่แหละโอเคครับสวัสดีครับผม ก่อนซื้อทุกครั้งนะร้านพี่ฟายนะครับผมก่อนจะซื้อทุกครั้งเลยทางร้านเนี่ยจะให้วิดีโอคอลเห็นหน้าก่อนทุกครั้งพี่ฟายมาแล้วนะครับผมนะนี่คันนี้เป็นรถปั้นใหม่เนาะเป็นรถปั้นใหม่ครับผมราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมนะมีแค่สามจุดเท่านั้นเรือนไม้เครื่องโครงแค่นั้นที่เป็นมือสองเนาะถ้าเปลี่ยนใหม่หมดได้กลายเป็นรถมือหนึ่งเลยนะครับผมนะนี่นะเป็นรถปั้นใหม่เกรด A พรีเมียมของร้านพี่ไฟมาแล้วก็มีนะครับผมอย่างคันนี้นะผมมีลูกค้าขอวิดีโอคอลก่อนโอนเงินนะครับผมนี่